Happy New Year นะคะ คนเริ่มเยอะแล้ว
พูดเลย อยู่ไม่อัดคลิปเหรอ อยู่จะอัดคลิปไม่ใช่เหรอพี่คริส หมดแล้ว พูดเจพูดเจ
ขอให้ปีใหม่นี้นะคะเอ่อทุกคนมีความสุขมากๆนะคะน้องน้องน้องพี่สมาธิไม่มีเลยคนเยอะมากเลยตอนนี้
คนเยอะมากเลยตอนนี้น้อง
ก็คือว่า ขอให้มีความสุขมากๆในปีใหม่นี้นะคะ แล้วก็ขอให้ Happy New Year นะคะ Happy New Year นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งที่ชอบ แล้วเจอแต่คนดีๆ ขอให้ใครที่ไม่มีแฟนก็มีแฟนได้แล้ว แล้วก็ใครที่เอ่อมีแฟนแล้วก็ขอให้เป็นแฟนกันนานๆ รักกันนานๆนะคะ รักนะ บ๊ายบาย รักนะ บ๊ายบาย นึกไม่ออกอ่ะ